ต้อนรับ FC พี่เพิ่น
อ่า
มาเล่นน้ำครับเช้านี่มาแตะลาว
FC มาจากลาว โบโซล่าเสียงแค่ลาว
ครับผมโอ้แม่นบ่
FC บาวอันเมน
โอ้นี่ผู้หนึงนี่เออนี่ <laughs>
อืม
บ่าวทองปากเซ Channel
เออเหรอ
ชื่อช่องครับ
ครับโอ้
ช่องน้อยๆกำลังเฮ็ดกำลังสร้างนี่ครับ
ที่อยู่มาจากประเทศลาว
แม่นครับ แม่นประเทศลาว
มันบ้านลาวอยู่ลาวแท้แล้วพี่
อยู่ลาวแท้เลย
แม่นลาวแท้เลยแหละ
อยู่ในเวียงจันทน์วะ
อยู่ปากเซ่
อยู่ปากเซ
ปากเซ่โอ้ปากเซ่แต่เนี่ย
แม่น เคยไปบ่
ว่าสิไปอยู่แต่ว่าก็เลยบ่ได้ไปตอนนั้นไปฮอดหนองคาย
อ๋อน้องค่ายเวียงจันทน์เด้
อ๋อ
หนองคายสิใกล้สิฮอดลาวแล้ววันนี้มันก็เลยเลี้ยวกลับมาค่างานค่า MV ขอนแก่น
อ๋อ
ก็เลยได้เลี้ยวกลับมากำลังสิฮอดลาวไปฮอดหนองคายเลยเฮ็ดหนังสือเดินทางแล้ว
อืม
ก็เลย
อ๋อ
ได้กลับมาพอเขาโทรมาถ่าย
กลับมา
MV เพลงอยู่ขอนแก่นเขาจ้างก็เลยได้กลับมา เอาแต่มันได้เงินก่อนก็เลยมา
ครับครับครับ
ครับงั้น
โอ้นี่จะได้ออกช่องไหมอัน
นะครับ นี่ นี่แหละครับสิได้แค่กินข้าวกินน้ำน้ำพี่เพิ่น
โอ้มื้อนี้ก็สิได้ออกช่อง
สิเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำพี่เพิ่นมื้อนี้แหละครับ
อ่า
ต้อนรับเพิ่นพี่กินน้ำกินท่าเด้อ
โอ
ครับครับครับ
เดี๋ยวผมจะเอาน้ำให้กิน
้นี่เบิ่งนี่นี่นี่เบิ่งตัวจริงเลยนี่
ครับ ครับผมครับ
อันนี้คือตัวจริงเสียงจริงเด้
ใช่ครับ
นี่นี่นี่ FC เพิ่นเนี่ย
หน้าจอกับนอกจอมันคนละคนเด้
เออ <laughs> ครับผม
เออ อยู่หน้าจอเนี่ยเป็นคนดีคน น่ารักได้คนช่วยเหลือสังคมเด้นี่แม่น
บ่มีแต่คนมาด่าเราเด้
เออ
นี่เบิ่งเอานี่คือตัวจริงของเราเด้นี่
แต่ว่าคำบ่ม่วนบ่ได้ออกช่องบ่ว่าออกช่องเนาะออกสื่อเนาะ
ก็
แม่น
เออครับครับ
ก็เลยเว้าสู่กันฟังว่าจังซั่น
ครับ ครับ
มาเดี๋ยวไปกินข้าวเลยบัดทีนี้
เอาละครับกินข้าวกินน้ำมาละบัดนี้เฮาครับอ้าวครับครับครับ
ปุ่นน้องโนด มา
อะไรพี่เดี๋ยวสิเอาน้ำกินมาให้
แนวกินมา
พี่น้อง
ครับเอาเลยครับตอนนี้
มาหอดมาถึงไอ้อันแป้งมาเขาสู่กินมื้อนี้
เอากับข้าวกับน้ำให้เพิ่นกินเอากินเลยครับ กินเลยพี่กินเลยผมกินน้ำอะไรแล้วครับ
ฮะ มากินกันแล้วนายอัน
นี่พี่น้องเอ้ยนี่กับเขาว
ครับ
ใส่
เอานี่เอาเดี๋ยวเอานี่มาใส่
อืม
เอาท่องกับสีกับนายอันมื้อนี้
นี่กับเขาวพี่น้องมันเป็นแนวแซ่บๆนี่
นี่ครับ
ซุปเห็ด
เสื้อนี่ก็เสื้องามเด้
อันนี้เป็นเห็ดอิหยังครับนี่
เห็ดขมครับ
เห็ดขมโอ้นี่
งั้น
ซุปเห็ดขมพี่น้อง
เฮ็ดขมเฮ็ดเองบ่
เห็ดขม
เห็ดซื้อครับซื้อ
ซื้อครับ
อ๋อคุณชื่ออันนี้ต้มไก่นี่คืออาหารการกินแบบโอ้ยพี่น้องต้มไก่แล้ว
แม่นครับซื้อ ต้ม ไก่ เนี่ยครับ
นี่ผักหญ้าก็หลายพี่น้องนี่ อันนี้ชะอม
ครับ ครับผม
แล้วก็จะมีผักนางเลิศ
ครับ
มะเขือพวงหรือมะแข้งนะพี่น้องนี่เขาเรา
อืม
โอ้ยพี่น้อง
นี่เขาบ่
กินอยู่หน้าห้องเราพี่
<laughs>
เท่าไหร่เขาเนี่ย
น้องเอ้ย
ครับ อันนี้ซื้อ20
มาพี่น้อง
บาท
กินเบิดมือเลย
ครับเอาเลยครับกินรส
มาอยาก
ข่อย
ตาม
กินน้ำในอัน
หิว
สบาย
แล้วเนี่ย
มาตี้กินน้ำข่อยตี้เจ้าก็ได้ โทพี่น้องเอ้ยดีใจหลายมื้อนี้ FC มาตั้งแต่ปากเซ่นะพี่น้องมาเยี่ยม คนดังพี่น้องคนดังของกาฬสินธุ์
ตอนนี้อันเนาะ
ครับ
ได้มาเห็นตัวจริงเสียงจริงพี่น้องโอ้ยหล่อ น่ารักพี่น้องเอ้ยใจดีมีน้ำใจ
ครับ
มาพี่น้อง
โอ
คำแรกแหกห้มาน
เอาเลยครับพี่เดี๋ยวเจ๊ครับ
มา
จาน
ก้อยเห็ดขมพี่น้อง
บ่ได้ไปหาเห็ดบ่
โอ้ยตะกี้ผมไปแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไปเอาครับพี่
มา
เดี๋ยว
โอ้ยเอาตอนนี้เขาอยู่ที่ อาจจะบอกกันเลยว่าอาณาจักรในอันเนาะ
ขอยับไปทางคุณบ่อย
ได้บ่ เอานี่นี่แหละ
ไปที่ละ
อาณาจักรในอันเนาะตอนนี้มื้อนี้
มาพี่ละ
ครับ
ต้มปลาคอ
ตอนเดี๋ยวตอนน้องไม่อีกก็ได้ครับ
จับ
โอ้
ตอนก็มีอีกอยู่
กินบ่หลายเด้เพราะว่าเห็นเรากินข้าวเนี่ย
ขึ้นมาแล้ว
โอ้ยครับกินแล้วตามสบายเลย กินแล้วครับ
อันนี้ผักคะทุกคน
เอาครับพี่
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวผมโทษได้เลย้
โอ
ครับ กินแล้วตาม
โอ้
ดีใจหลายทุกคนเลยที่
สบายครับ
ได้มากินกับคนดัง
กินแล้วครับกินแล้วตามสบายครับกินแล้ว
โอ้ เพราะว่าเบิ่งเรา เจ้าลงนะ
เป็นไง
สุดยอดอยากเห็นตัวจริงนั่นแหละมื้อนี้ก็ได้มาพ้อมาเห็นตัวจริงเสียงจริงพี่น้องเอ้ย
เห็นแล้วบ่
บ่แม่นหลอกตาได้นี่อีหลีได้นี่บ่แม่นจกตา มาเจอตัวจริงเสียงจริงอื้อหือพี่น้อง
ครับ นี่เหรอตัวจริงเรื่องจริง
ไอ้อัน มีคนมาขอถ่ายรูปหลายบ่
นี่ครับ ได้ ตามราคาครับ ครับ พันละร้อย ถ่ายรูปขอคำคม
อ๋อ ถ่ายรูปนี่ร้อยหนึ่งเนาะ
ครับขอคำคม
ขอคำคมเท่าไหร่
ขอคำคมมาก็จะบางที่300 200 100ก็มี
โอ้
ก็จะเจ็ดร้อยครับขอคำคม
ครับ
รายได้ดีเด้
ก็ว่าคนหนังคนเอาไปเป็นพวก
หืม
นั่นว่าหล่อไทยก็มีนะเขาจะ
อืม
มันเลยราคาถือไปนั่นแหละ
อืม
มันก็บ่ให้เงินทั้งหลายแบบพวกผู้บางพวกยูทูบเบอร์
ครับ
เขาก็มาหล่อไทยแบบนี้
ครับ
คิดเงิน ให้ราคาถือ
อืม
มาให้ราคาหลาย
โอ้บรรยากาศดีขนาด
แซ่บบ่
มี แซ่บแซ่บมีฮ่มต้นไม้ ต้นมะกอกต้นมะม่วงผมพอดีอยู่หน้าห้องเราพี่น้อง หน้าห้องละครับ เย็นแล้วก็สิเห็นทุ่งนา
เราเวลารีวิวน่ะใช้จังไหนรีวิวกินเขาเนี่ย
นี่ก็ไทยที่ครับ
ไม่ใช่บ่
นั่ง ไทยแบบนี้นะ
โอ้
โอ้ซุปเห็ดนี่แซ่บเลย
ใช่บ่
แซ่บ
บ่ใช่มากินหลายเนาะ
ครับ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
เห็ดแซ่บ ซุปเห็ดผมครับเห็ดผมซื้อมาตลาด
ผม โอ้
รูปเอง
เจ้าซุปขาย
ใช่บ่
เป็นถุง
แซ่บแซ่บ มันมีเห็ดเพาะนำนะนี่ผสมผสานเห็ดเพาะเห็ดขม
อ๋อผมเนี่ย
อืม ตก
กินแนวนี้แหละมื้อเช้านี่ก็เลย
บ่
ครับแม่น กินนี่แหละ
อาหารการกินสุดยอด
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ พอกินของแล้วต้องกินไปเสียบเลย โอ้ยคลิปนี้ลงเมื่อไหร่คลิปเนี่ย
เดี๋ยว ลงมื้อนี้แหละครับ ดูดี ลงมื้อนี้อ่ะ
ไป โอ้ลงเด้อลงเด้ออยากออกช่องในอันมันนี่พี่น้องเอ้ยนะฮะ
โอ้มื้อนี้จะได้ออกซ่องเด้อ
ออกช่องคนดังมาธรรมดาเด้
ฝากติดตามไปเด้อทุกคน
นั่น
ช่องน้อยๆ
ช่องพี่ เขาติดตามมาไปช่องพี่
บ่หลายหน่อยเดียว
อืม
เงินก็บ่ได้หรอก แต่ว่ามาด้วยใจเด้
นะครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เออ
ปล่อยน้ำตาลพาน
บ่ได้ผ่าน
คนติดตามแค่ 2,000 กว่า YouTube ได้ปานกด
นี่
กำลังสร้าง
ครับ
แซ่บคุณ ชอบหลายครับ
คำคมคนลาวเพิ่นเราบอกให้เราให้เนาะเราบอกให้เนาะ
ได้กินข้าวกับ แต่ว่า
ตอนนี้มี FC เจ้าซื้อเปียกนะ
คนดัง
บ่ครับ
เราซื้อเปียกคนศรีสะเกษนะแล้วมาฝากมาถ่ายคลิป ครับนายอันให้เด้อว่าซั่น
แมน
ห้วย
นี่
สิไปถ่ายอยู่ไสว่าซั่นหาบ้านแล้วบ่พอ เราก็เลยว่าให้มาอยู่ที่บ้านหนองฮี
ต้องมาว่ากันนั้นแหละจะมาเลยได้เนี่ย
บ่บ่
แมนเราแนะนำให้มาก็เลยมา
อืม
อันนี้ซุปเผ็ดเนาะ
เผ็ด
บัดกินบัดสิก็เอาไว้กินตอนแรกเอาไว้จังได
แซ่บ
เขาไว้เอาไว้ในตู้เย็นครับ
อ๋อบ่เสียบ่
โอ้
บ่ครับ
เย็น
ก็บ่ดีมากครับบ่นั้นเราก็มีแนวกินจำกัดเนาะก็สิกินเนาะบ่หลายแล้วเฮาสิไปหากินทางหน้าเนาะ
แมน
อืมกินแล้วครับ
แต่ว่าน้ำใจเราต้อนรับก็ดีแล้ว
ครับโอ้โหเนี่ยจะได้ทำ
โอ้เราก็ใจดีเด้เฮามาเราก็ต้อนรับเฮาอย่างดี
ครับแต่เขามีไว้
หาข้าวหาน้ำช่วยเฮากินพี่น้องเอ้ยสุดยอด
ผมก็สิว่ามันหน่อยเหรอครับก็เลยว่าพี่ว่าพี่อยากเลยไม่ให้กิน
ครับ
ก็อยากแล้วมาหาเนาะก็จะกินเขา
ก็ว่าแต่ว่าหน่อยๆขออภัยหลาย
อ๋อ
โอ้ส่ำนี้ก็
ประมาณก็เขาก็ให้พี่พิจารณาเบิ่งนั่นแหละ ผมก็
แต่ใช้พิจารณาจังไหน
เพราะว่ามันส่ำนี้แหละครับกับผมก็ต้อนรับคือเก่าแหละครับแต่ว่าพี่ว่าพี่อยากกินผมเลยไม่ให้กิน
โอ้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วดีใจแล้ว
อ๋อ
ครับ
ที่ได้ มาแล้วก็ หาข้าวหาน้ำสู่ให้กินดีใจหลาย
ครับ
เมื่อนั้นเขาเห็นจะไปกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหอยขา
แม่นครับ
ร้านมันชื่อว่าร้านจังซั่นบ่
ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ่
อ๋อ อยู่ไสน่ะ
ข้างกลุ่มมาล่าใส่ครับ
มันไปไกลแท้
<laughs>
เอ้าถามแน่ถามดีลวงลึก ลึกความลับในอัน อายุเท่าไหร่ แม่น
ผมสิขอ39เดือนสิงหานี่
โอ้ตามเก้า
39 โอ้ แล้วลูกเมียล่ะ
ผมนี่ครับ
บ่มีเลือกหลายบ่หรือจังได
แม่นเลือกคือเก่า มันมีคนเอา
บ่มีคนเอาเอาเองผู้สาวหลายอยู่
หลายอยู่จัง เขาเจ้ามาหลายจ้องสาว FC ดิ
อ๋อ
โอ้ยมันบ่แม่นดอกข้อยว่า
จังได
เพิ่นเลือกหลาย
มันเลือกหลาย
เลือกหลายนั่นแหละ
โอ้คนหล่อเนาะ
เออคนรอก็เลือกหลาย
บ่ข้อยได้ยินระวางสี่ได้บ่ฟังระว่า
อืม
โอ้ซุมหมูงามแล้วบ่มัก มันมามักหล่อเงินเรา
แม่น
เปลืองเงินเราแล้วว่าซั่น
แม่นครับ
มันซื้อกับแป้งซื้อหยังแม่นบ่ แต่งหน้าจังซี้เนาะ
ครับมันเขา หล่อเงินก็มีหลายครับ
อืม
หล่อเขาเอาเลี้ยงหล่อเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ นะครับ ก็หลาย ผมก็บ่ก็เลยบ่อยากเอานะครับ
ครับครับ
เคยเจอปัญหามาแล้วครับ
โอ้จังสั่นเนาะ
แม่นครับ เคยเจอปัญหามาแล้ว ผมเลยบ่เอา
อกหักจังซี่บ่
คือเขาหลอกใช้เงินเขาบ่เคยเลี้ยงผมนะครับเขามีแต่ให้ผมเลี้ยงเขานะ ผมก็เลยบ่พอใจ
เอ้าเขาเป็นเมียเขาก็ต้องเลี้ยงเขาทันตัวบ่แม่นบ่
มันก็บ่เขาเป็นแค่ผู้สาวครับ
อ๋อมีสาว
อืม
เขาให้เลี้ยงเขาให้เลี้ยงอย่างไรพาไปกินอาหารแซ่บๆหรือบ่
ไอ้ ก็ เขาอยาก เขาเห็นแก่ตัวนะพี่เข้าใจบ่
อ๋อ
โอ้
เขาแม่หญิงอะคือเขาผมก่อนสิเลิกเขาเห็นแก่ตัวไหม
โอ้
ผมบ่เคยว่านั่นเลยบ่เคยสิตอบแทนผมนะเวลาผมเลี้ยง บ่เคยว่าสิเลี้ยงผมคืนนะ
ครับครับครับ
ปัญหามันเป็นจั่งซี้แค่นี้เอง มันเมียเป็นผู้สาว
อ๋อ ทั้งเทื่อคลิปนี่ออกไปนี่มีคนมามักนี่สิว่าจังไดสิยินดีบ่
ก็ยินดีครับแต่ว่าคันคนดีดีนะคันบ่เปรียบผมก็ เอาคือเก่า
เอาคือเก่า
เอาได้แต่อย่ามาหลอกเนาะ
แต่ว่าอย่ามาหลอกกัน
อ๋อ
ครับ
หักจริงเด้เนี่ย
ฮักจริงวังแต่ง ปลาโดพี่น้อง
จังได
นี่กับข้าวกับน้ำแล้วก็แซ่บแซ่บพี่น้องดีใจหลายที่มากินข้าวนำเรา
กับข้าวมันน้อยครับบ่แม่นเนาะ
โอ้มันบ่น้อยเด้อันนี้ก็หลายเด้นี่
น้อย
แต่ว่าแซ่บแซ่บต้มไก่ก็แซ่บ
ครับก็ส่ำนี้ล่ะผมก็กินได้ส่ำนี้ล่ะ
ซุปเห็ดขมนี่ก็แซ่บ อันนี้ของมักข้อยเด้ของมักผมเด้มัก
แม่นบ่อืม
เห็ดขมนี่มักมัก
ข้อยบ่มีเบอร์เจ้าถ้ามีเบอร์เจ้าข้อยซื้อเห็ดมาทางภูพานมาให้เจ้าแกงสู่กินอยู่เด้
แม่น มาทางภูพานเด้นี่
เบอร์ผมก็มีเอาเบอร์ผมไว้โลด
เออพอหาในเฟซบ่มีเบอร์เจ้านะ
ครับ
เป็นหยังคือบ่มีเบอร์
เพราะว่าผมบ่ได้ถิ้มไว้ในเฟซใน YouTube พู้นครับ
เป็นจังไดคือบ่เอาไว้แน่เผื่อมี
อ๋อ โอ้เขาสิเอาโทร
FC โทรมา
FC โทรมากวนหลาย
บ่กวนหลาย
แม่นครับก็เลยว่าถิ้มไว้ก็เลยว่าถิ้มเบอร์ไว้แม่น FC โทรมากวนหลายหลาย
โอ้โห
โทรมากวนโทรมา
แล้วเรารู้ตัวอยู่บ่ว่าเราเป็นคนดัง
รู้ตัวอยู่ บัดนี้ดังคักหลายก็จน เด็กน้อยเขาก็บางคนเขาก็ อาจสิบ่ดีนำเขาอาจสิด่าขี่รถ
ครับครับ
โอ้
ไปไปมาเห็นผมก็ด่าหยอกๆด่าแบบจั่งซั้นจั่งซี้นะ ดังหลายก็บ่ดีล่ะครับ
โอ้ บัดนี้เราเวลาเราจั่งซี้เราคนดังจั่งซี้เราย่างไปนำตลาดคนมาถ่ายรูปหลายนี่เราสิเฮ็ดจั่งใดซั้นคนหลายๆจั่งซี้
โอ้ก็ต้องหา แนวกันน่ะบ่ต้องเข้าไปเลยล่ะครับบางเที่ยก็อดเอา
เอ้าเราอยากไปรีวิวแนวกินในตลาดจั่งซี้
อืมแม่นครับบ่ต้องเข้าไปเลย เข้าไปคนขอถ่ายรูปหลายโพด
อ้อ แล้วเวลาเรากินข้าวจั่งซี้เขามากวนถ่ายรูปเรานี่เราเฮ็ดจั่งใดเรากำลังกินข้าวแซ่บๆเนี่ย
แม่นอยู่ก็นั่นล่ะก็จั่งว่าล่ะครับ
โอ้
บอกแจ้งเตือนกัน ซุมื้อนี้เขาก็บ่ค่อยมาถ่ายดอกว่าเขาเจ้ามันก็ห่างเหินอยู่ดอกครับ
ครับครับ
แต่กี้ถ่ายหลาย ครับ <laughs> แต่ว่าซุมื้อบ่ค่อยมาถ่ายซุนี้
ดีใจบ่ที่เราเป็นคนดังจังซี่
ถามว่าดีใจบ่ก็ดีใจอยู่ครับแต่ใจหนึ่งก็ต้องมีการเสียไปแหน่
ครับ
ครับมีคนมากวนก็รำคาญน่ะถ่ายรูปหลายก็รำคาญน่ะครับ
อ๋อ
ก็ต้องมีข้อดีข้อเสียนะครับ
เอาอย่างข่อยมามื้อนี้รำคาญอยู่บ่
ก็บ่ปานใดบ่เป็นหยังครับถ้ามีการที่ ได้ค่าได้หยังก็โอเคอะ
อ๋อมื้อนี้โอเคบ่
ครับครับ
โอเคก็โอเค
โอเคแล้วเนาะโอ
อา
้
เขามีกำลังใจอยู่
มีกำลังใจเอาปกติเอาเงินในไสใส่กินซุมื้อซุมื้อ
ก็ได้เงินจากซุมนี่แหละครับซุมนั้นรายได้นี่แหละอินเทอร์เน็ต
เอาอินเทอร์เน็ตหลายบ่แต่เดือนหนึ่ง
เดือนละ4,000 5,000เดือน4,000 3-4,000
หลายเด้
โอ้หลายเด้หลายหลายหลาย
หลายเด้ จังว่าเขาอยากรู้ว่าอาชีพนายอันแท้ๆนี่มันอาชีพอีหยังอยากรู้นะ
อาชีพแท้ๆบ่ครับอาชีพแท้ๆก็สิอาชีพแบบประมาณนี้ล่ะครับประมาณเฮ็ดอันนี้ล่ะ
แม่น
เฮ็ดโลกอินเทอร์เน็ตนี่ล่ะ
อืม
เล่น YouTube เล่นเฟซ
อ๋อเล่นเพจเล่น YouTube
โอ้ก็ ลาล่าตัวซั่น
ฮะ
โอ้ยก็ดาราตัว
เป็นลาล่าตัวซั่น แม่นบ่
นะครับ
ก็เป็นลาล่าตัวซั่น
เป็นดารา
ผมก็จักแหล้วก็ผมก็บ่ถึงดาราหรอกครับแต่ว่าก็ เอาคนรู้จักเราหลายอะ
เอ้า
ครับครับ
ตัวดีก็ดีไปอย่างหนึ่ง
อ๋อก็สิ
แต่ว่าผมก็เฮ็ดไปพอได้ใช้ได้สอย คันบ่ได้แหน่ก็บ่อยากเฮ็ดปานใด
ครับ
ครับ ประมาณนี้
เอ้า กินแล้วก็กินอิ่มแล้วบ่
ก็สิอิ่มแล้วครับนี่
อิ่มก็ล้างบ่แล้วเก็บไปกินมื้อแลง
เดี๋ยวบ่ยากผมอั่นสิแม่นหยังสิล้างให้ผมบ่ <laughs> ผมบ่หยังดอกเดี๋ยวผมเฮ็ดเองก็ได้ล้าง
ก็อยากเห็นเนาะวิธีการวิถีชีวิตของนายอันเนี่ยจะมาลวงลึกชีวิตนายอันวันนี้ว่านายอันทำยังไงกินข้าวแล้วเก็บจังไดหรือว่าบ่เก็บเห็นเขาบอกว่านายอันบ่เก็บ
เก็บผมก็เก็บผมก็เจ็บผมก็ล้างเองนั่นล่ะครับแม่น
อ๋อ
นี่แหละครับพี่น้องนี่คือชีวิตของตัวจริงของ
เนี่ย
อืม
ผมเป็น FC เราได้มา
ครับ
เห็นตัวจริงพี่น้องนี่คือชีวิตจริงของเราเนาะทุกคนนี่ของกินของอยากประมาณนี้แซ่บพี่น้อง
แม่น เอาพวกพี่อิ่มหมดแล้วบ่
เอา อิ่มแล้วครับอิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
บ่เอาสิได้เกี่ยวย้านไก่
นี่แหละ บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องนี่อันนี้คือห้องเรา นะพี่น้อง
เอา
ประมาณนี้เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่
เนี่ย
ครับ
คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสด
อ่ะ
สวัสดีครับ
ีครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณที่มาเยี่ยมมายามครับมื้อนี้
ครับครับครับ
นั่งจะได้กิน
อืมครับผม
มันจะได้ลงช่องดังเลยแท้วันนี้เฮา
อาครับผมครับ
แมน
<laughs> โอ๊ยเนาะ ครับขอบคุณเด้อ
ครับ